ครับสำบายดีพี่น้องบงปายเอ้ยอายใส่ยิงกาวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและกับพี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งผู้ใหม่และกับผู้เก่า ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องปองปายคู่คนเนาะครับเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอให้ดูยูเซอร์เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ตามสัญญาได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ตามสัญญานั่นก็คือผู้ค้าและพาพี่น้องมาเบิ่งพื้นที่สีเขียวหน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะอ่าที่ผู้ค้าได้ปลูกไว้เนาะครับเนาะก็เป็นพืชผักสวนครัวได้พี่น้องอันนี้เป็นมะขิดได้พี่น้องเอ้ย อันนี้คือมะขิดหรือว่าพริกนั่นเองเนาะพี่น้องแล้วก็มีดอกไม้เนาะครับเนาะแล้วก็มีหมาน้อยเอ้ยหมาน้อยมีได้ปุ๊ <laughs> เลี้ยงไว้เนาะพี่น้องแน่ไอ้แดงนะครับไอ้แดงหลังอ่านนะฮะแล้วก็มีมะขิดนะครับมีดอกไม้พื้นที่สีเขียวอ่าหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนเพื่อนว่าอันนี้หน้าบ้านสวนหลังบ้านก็สวนเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> พาพี่น้องมาเบิ้งนะครับเนาะว่าพืชผักสวนครัวนะครับเนาะที่เราปลูกไว้นะครับ อ่าตอนนี้ก็สวยสดงดงามพริกก็เริ่มออกดอก สวยงามพื้นที่สีเขียวหน้าบ้านนะครับ อ่าก็เป็นเพลที่สุดยอดมากเนาะพี่น้องเนาะอ่าผู้ค้าก็พาพี่น้องมาเบิ้งนะครับเนาะอ่ามาดูมาชมนะครับเนาะอ่าสิ่งที่เฮาได้เอ็ดไว้นะครับหน้าบ้านของเราจะเป็นสีเขียวนะครับเนาะเบิ้ง นี่คือหน้าบ้านนะฮะสวยงามได้พี่น้องเลยเบิ้งและสบายตาขี่รถกาย อ่าขับรถผ่าน พี่น้องหลายคนขี่รถกาย <laughs> ขับรถผ่านนะครับเนาะเห็นเฮิรนอีตาดุยอันนี้คือบ้านตาดุยยูเซอร์นะครับเนาะอ่า ก็เป็นบ้านเล็กๆนะครับเนาะอ่าพาพี่น้องมาเบิ่งพื้นที่สีเขียวได้พี่น้องอันนี้อันนี้คือต้นไม้นะครับดอกไม้ อ่าผ้าส้มบรรยากาศข้างบ้านหน้าบ้านหลังบ้านนะครับ เอามาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้ส้มกันนะครับเนาะว่าถ้าเรามีพื้นที่สีเขียวหน้าบ้านเรา มันก็เป็นอะไรที่มองแล้วสบายตาสบายใจได้พี่น้องเอ้ยนี่ สวยงามพี่น้อง พื้นที่สีเขียวหน้าบ้าน <laughs> นะครับอันนี้เป็นดอกไม้ได้พี่น้องเอ้ยส่วนนั่นก็จะเป็นสลัด สลัดในเขาเรียกว่าในโฟมหรือว่า ไร้ดินนั่นแหละสลัดไร้ดินเนาะยายเตี้ย เป็นคนปลูก เบิ่งดอกไม้นะครับดอกไม้ก็เริ่มเป็นดอกสวยงามแล้ว อันนี้ก็เคยเป็นกระแสนะ
<laughs> อันนี้มีผักแพรวด้วยนะครับ หน้าบ้านเรานะครับ จะมีผักแพรวมีดอกไม้ อ่าสวยงามพี่น้องแนวกินก็มีแนวอันประดับสวยงามก็มีนะครับเนาะมีฝั่งนี้ก็มีอ่าเยอะแยะนะครับสวยงามเนี่ย มีทั้งความสวยงามและก็มีแนวกินอันนี้ อันนี้ก็กินกับอันก้อยกับลาบนะครับเนาะสะระแหน่บอกแม่นบ่ฮึ น่าจะใช่นะครับอ่า หน้าบ้านก็จะประมาณนี้ พาพี่ๆเพื่อน มาดูมาชมนะครับเนาะอันนั้นก็เป็นสลัด สลัดไหลดินเป็นว่า ยายเตี้ยปลูกไว้นะครับเนาะและที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับ <coughs> ขออนุญาตไอนิดนึงนะครับ <coughs> เนี่ย เพิ่มพื้นที่สีเขียวหน้าบ้านแล้วเราก็ได้กินด้วยนะครับกินมีเมิดพี่น้อง <laughs> เบิ่ง กินไม่ทันเลยนะครับตอนนี้เบิ่งเอาพี่น้อง สวยงามบ่พี่น้องอันนี้คือหน้าบ้านของเราข้างบ้านหักอยากกระแด้งอยู่นะแต่ว่าข้างบ้านฝั่งนี้กับฝั่งโน้นนะครับเนาะก็อยากจะกระแด้งอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆข้างบ้านเรา <laughs> ฝั่งนี้นะครับก็มีสีเขียวเออมีสีเขียวได้พี่น้องเอ้ย อ่าสวยงาม พริกล้วนๆนะครับ <laughs> มันเป็นพริกทาไมเดอร์นี่นี่ ดูความสวยงามของพริกและก็ความดกนะครับที่เราได้ปลูกไว้นะครับปลูกดินๆอะไรพี่น้องป๊าดเบิ่งก่อนพี่น้องเป็นตะกัดกินกับกอยบ่พี่น้อง บุกะแต่ละหน่วยนะนะ แต่ละหน่วยนะครับโอ้ยอันนี้เป็นนี่คือต้นหมาประหืนแหละ <laughs> พื้นที่สีเขียว ของเรานะครับอ่า สวยงามพี่น้องพริกล้วนๆนะครับ ข้างบ้าน พริกข้างบ้านนะครับพื้นที่สีเขียวข้างบ้าน อ่าสวยงามเป็นอย่างมากดูครับ อันนี้พาพี่ๆเพื่อนๆมามาชมให้สบายตาสบายใจนะครับเนาะเออมันสบายตาสบายใจเด้พี่น้องเอ้ยถ้าเฮามีต้นไม้สีเขียวถึงแม้ว่ามันจะเป็นต้นเล็กๆนะครับ <laughs> เป็นต้นเล็กๆนั่นก็คือ อ่ามันเป็นอันต้นมะขีดเนาะมันมีเป็นต้นใหญ่เนาะเออ แต่ว่าปลูกแล้วเราใช้ประโยชน์ได้กินนะครับเนาะอ่าปลูกแล้วเฮาได้กินหั่นละเออว่าง่ายก็ดีปลูกแล้วเฮามีความสุขอ่าอันนี้คือข้างบ้านนะครับ อ่าสวนข้างบ้านหรือว่าพื้นที่สีเขียวข้างบ้านนะครับก็เอามาปั่นพี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะเป็นบรรยากาศที่มันสบายหูสบายตานะครับเนาะนี่ แต่ตอนนี้ <laughs> อันนี้ลายแดงเข้านะครับใบเหลืองเลยผมฉีดพ่นไปแล้วนะครับผมก็พยายามรักษานะครับฉีดพ่นไปแล้วลายแดงเข้า เห็นบ่พี่น้อง ผมก็ฉีด ป้องกันอยู่แต่ก็โอ้ยเอาเนี้ยขันในเฮาเลยนะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ดกได้พี่น้องเอ้ยพริกดกมากนะครับพริกข้างบ้านอ่าเห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือข้างบ้านผมนะครับเนี่ยเดี๋ยวเอ๊กล้องเนาะเนี่ย ข้างบ้านหน้าบ้าน สวยงามนะครับ สวยงามเลยพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วมันสบายตานะครับ อันนี้คือหน้าบ้านนะครับข้างบ้าน หน้าบ้านข้างบ้านมีสีเขียว จากสิ่งที่เราได้ปลูกไว้นั่นแหละบ้านนี้ไปหลังบ้านพี่น้องอ่าแต่หลังบ้านอันนี้มันเป็นทางนะครับทางรถ <laughs> ทางรถหรือว่าที่จอดรถของเรานั่นแหละ นะครับเนาะอ่ามันกันที่มาปูอยู่ในทางรถนี่ <laughs> มันก็มีได้เนาะอันนี้ก็เป็นมะเขือนะครับอันนี้เป็นมะเขือเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเมื่อเช้านี้ยายเตี้ยเก็บไปแล้วนะครับหลายเติบได้ เก็บไปกินนะครับมะเขือของเราก็กำลังติดดอกออกผล อ่าปุไว้พี่น้องเอ้ยเนี่ยพื้นที่สีเขียว อ่าอันนี้หลังบ้านนะครับนะ เยอะแยะนะครับปลูกไว้กินโอ้ยเบิ่งผักสลัดพี่น้อง อ่าสลัดตอนนี้ก็ สวยงามนะครับ อ่าสลัดก็สวยงามปลูกไว้สวยงาม เนี่ย ดอกไม้ก็เริ่มเป็นดอก เห็นแล้วสบายตาทำให้เราสบายใจแล้วก็มีเปลด้วยครับอ่าอันนั้นเป็นอ่าสแนนหรือว่า <laughs> แค่อ่าที่ผมเอาไว้นอนเล่นแต่ว่าตอนนี้ดอกมะม่วงเต็มแล้วก็อ่าถัง ฉีดพ่นนะ อ่าฉีดพ่นอ่าอุปกรณ์ที่ผมนำมาใช้ในในสวนของผมนี่แหละเนาะอันนี้ก็เป็นไอ้ ผักบัวผักแพรวอ่าผักชีหอมหอมเปนะครับเนาะมีเบิร์ดนะครับเนาะอ่านี่คือข้างหลังบ้านได้บาทนี่อ่าเข้าโซนหลังบ้านนะครับอ่าก็จะมีสลัดอีกนะครับสลัดใน อ่า กล่องโฟมนั่นแหละ ก็สวยงามนะครับเนาะปลูกไว้เพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็มีแปลงข้าวโพดนะหรือว่าซิลี <laughs> อ่ามีเถาแตงมีแตงเถาตายโอ้ยบ่แม่นนะครับอ่ามีแตงอันนี้ แตงเนี่ยเริ่มติดนะครับผมเก็บไปกินแล้วละเมื่อคืนนะครับพี่ๆเพื่อนอ่าผมเก็บไปกินแล้วเด้ผมเก็บไปกินแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออมันไม่ซูมให้ ย้างเข้าไปก็ได้เอ้า เรียนบอกพี่น้องมักแตงโอ้ย อ่าแล้วก็มักถั่วนะฮะฝั่งนี้มันฮกหน่อยนะมันจะรกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าค้างมะถั่วโบราณก็คือเอาปลายไม้ไผ่มาเสียบจึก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 เลยนะครับ อันนั้นเป็นข้าวโพดพื้นที่สีเขียวอ่าหน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้าน ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องอืมเว้าไทย <laughs> เมื่อยเว้าเลยแหละเนาะอันนี้ก็เป็นมะโถเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะอ่าอย่าลืมเด้อพี่น้องถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับเนาะมาเพิ่มพื้นที่สีเขียวกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่คือหลังบ้านตะดุยนะครับอันนี้คือหลังบ้านนะฮะอ่าแต่ตัวนี้ที่มันเป็นขาวๆนี่อ่า อันนี้ผักบ้งนะพี่น้องอ่าพื้นที่ตรงนี้นะครับคืออ่าเราเตรียมว่าถ้าองุ่นอ่าโรงเรือนนั้นประสบผลสำเร็จเราจะทำการขยายโรงเรือนนั่นแหละ ก็เลยยังมีปุเผลอออกมาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องมกไปคู่คนเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอดูยูเซอร์เนาะครับเนาะมาเบิ่งบรรยากาศ ความสวยงาม เพิ่มเพิ่มพื้นที่สีเขียว หน้าบ้านข้างบ้านแล้วก็หลังบ้านนะครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะก่อนจบผู้ข่าวขอพี่น้องปองปายคู่คนอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับความเจ็บมีอะไรความไข้มีเฮมีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองหาเงินได้มันๆกันคู่คนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณมากมายบ๊ายบายครับผมพบกันใหม่ คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้ากับเฮาสวนองุ่นของเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ๊ายบายเบิ่งพี่น้อง ผัก มะเขือ ดอกไม้อยู่ด้วยกันสวยงามมาก